นทบุรีนะครับเป็นตลาดเปิดใหม่ มีห้างร้านหลายอย่างนะครับ ทั้งอาหารเครื่องดื่ม สิ่งของจิปาถะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ไปพร้อมกับคุณพัฒครับ
สวัสดีค่ะ รายการ ห้า อาสาเพื่อประชาชนนะคะ พบกับพัดอาสาพาชิมนะคะ วันนี้นะคะพัดอยู่ที่ตลาดฟู้ดดี้ฟาร์ม at บางใหญ่ค่ะ เป็นตลาดเปิดใหม่เลยนะคะ อยู่ในซอยวัดพระเงินอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ ที่นี่นะคะมีอาหารสดอาหารคาวอาหารหวานครบทุกอย่างเลยค่ะ ตามพัดเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ตลาดฟู้ดดี้ฟาร์มเป็นตลาดเปิดใหม่ที่อยู่ในซอยวัดพระเงินนะคะ ซอยวัดพระเงินเป็นซอยที่ขึ้นชื่อเรื่องตลาดขายต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดย่านนนทบุรีเลย ตลาดฟู้ดดี้ฟาร์มนะคะ ได้รวมร้านเด็ดร้านดังร้านขึ้นชื่อหลาย ๆ ร้านเอาไว้ที่นี่ทั้งหมดแล้วค่ะ ที่ตลาดฟู้ดดี้ฟาร์มบางใหญ่ เรียกได้ว่ามีของกินครบทุกอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่อาหารไทยยันอาหารต่างชาติ พื้นที่ก็กว้างขวางมากๆ มีเป็นพื้นที่โซนสาธารณะให้นั่งทานกันได้ด้วยค่ะ คุณผู้ชมจะซื้อกลับบ้านหรือนั่งทานที่นี่ก็ได้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวพัดพาไปทำความรู้จักกับพ่อค้าแม่ค้าที่นี่กัน
ตอนนี้นะคะพัดอยู่ที่ร้านบักกุเตนะคะ ดูหน้าตาน่าทานมากเลย ที่ร้านมีอะไรบ้างคะ
ที่นี่เราจะมีเป็นเอ่อบักกุเตนะคะ ก็คือเกาเหลาหมูตุ๋นซึ่งซึ่งเราตุ๋นด้วยเครื่องยาจีนจากทางใต้จากหาดใหญ่ค่ะสูตรมาจากหาดใหญ่นะคะ
อื ม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเป็นเรา adapt มาเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวใช้น้ำบักกุเตเนี่ยค่ะแล้วก็เป็นข้าวหน้าบักกุเต
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งซึ่งยังไม่เคยมีใครทำเรามา adapt ซึ่งอยากจะให้ลูกค้าได้ทานหลากหลาย
อืม
แล้วเราก็ตัดด้วยซีฟู้ดค่ะ
ได้ ค่ะ อ๋อ
ปกติบักกุเตจะทานกับน้ำส้ม
ค่ะ
น้ำส้มสายชูพริกดองแต่เราใช้เป็น
อ๋อ แต่ที่นี่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดอืมน่าทานมากเลยนะคะ
ซีฟู้ดแทนค่ะ ก็จะได้ความเข้มข้นสะใจลูกค้า
อ๋อได้ค่ะอันนี้อยู่ล็อกอะไรคะ
ค่ะ
อันนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าล็อกอะไรเอ่ย
เอ่อแปดสี่แปดห้าค่ะ ตลาดฟู้ดดี้ฟาร์มนะคะฝากร้านด้วยนะคะ
ค่ะ เปิดวันอะไรบ้างคะเปิดวันอะไรบ้างคะ
ค่ะ เปิดทุกวันค่ะ จะหยุดวันศุกร์วันเดียว
อ๋อ โอเค
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะ พัดอยู่ที่ร้านนกขนมไทยค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ และราคายังถูกมากๆด้วย เห็นว่าเริ่มต้นชิ้นละสิบบาทเองนะคะ เดี๋ยวมาพบกับคุณป้ากันค่ะ สวัสดีค่ะ ขนมทั้งหมดนี้คุณป้าทำเองหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จากที่โรงงานพี่สาวของแฟนทำค่ะ
อ๋อ อ๋อ เป็นโรงงานทำเอง
จ้าเป็นโรงงาน
เพราะว่าราคานี่คือเริ่มต้นสิบบาทซึ่งว่าเดี๋ยวนี้คือหาทานไม่ได้แล้ว <laughs>
ใช่ค่ะ อ่าฮะใช่ค่ะ ก็ยังสิบบาทตั้งแต่สิบปีที่แล้วก็ยังสิบบาท
อ๋อขายมาเป็นสิบปีแต่ราคาเดิมเลยนะคะมีขนมอะไรบ้างคะ
ขายมาเป็นหลายปีแล้วค่ะ ตัวนี้จะเป็นขนมชั้นเป็นใบเตยสดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีหม้อแกงซึ่งผิงด้วยสังกะสีจะเป็นลักษณะอย่างนี้ป้าก็จะ
อ๋อ ก็คือแบบโบราณเลย
ใช่ค่ะ ตัวนี้โบราณแท้แล้วก็มีวุ้นใบเตย
อืมค่ะ ค่ะ
สองตัวนั้นคือข้าวเหนียวหน้านวลข้าวเหนียวสมัยใหม่เขาเรียกข้าวเหนียวตัดค่ะคุณ
ค่ะ อาจจะ
สมัยโบราณก็เรียกหน้านวลใช่ค่ะอันนู้นจะเป็นข้าวเหนียวดำสังขยา
อันนี้หนูชอบ <laughs> อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเป็นถั่วกวนนี่คือจะไม่ใส่แป้ งเลย ไม่ใส่กากมะพร้าวเป็นถั่วล้วนๆ
ค่ะ อืม
แต่ป้าก็ยังขายสิบบาทอยู่นะคะค่ะ
อ๋อ <laughs> ราคาน่ารักมากเลยคุณป้านี่อยู่ล็อกอะไรคะตรงนี้ตลาดล็อกอะไรคะ
ล็อก เอ หนึ่งศูนย์เก้าค่ะ
ค่ะมาชิมกันได้นะคะ
ค่ะเรียนเชิญนะคะคุณ
พัดเดินมาเจอร้านขนมปังค่ะไส้แน่นมาชื่อว่าร้านปังเวอร์ ราคา ยี่สิบห้า บาท สี่แถม หนึ่ง ด้วยนะคะ ราคาน่ารักมากเลยค่ะ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของความอร่อยนะคะคุณผู้ชม สัปดาห์หน้าเราจะยังอยู่กันที่ตลาดฟู้ดดี้ฟาร์มนะคะ พัดจะอาสาพาชิมอีกหลายร้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านหมูสะเต๊ะ ร้านเกี๊ยวซ่า ร้านขนมครก และร้านค้าต่างๆอีกมากมายเลยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เอาละครับพักกันครู่เดียวครับ